สีที่สาวไทยใส่แล้วอะพลาดมากที่สุดเลยสองสีนะคะ อันนี้จากประสบการณ์ตรงตั้งแต่ยังไม่ Certify เป็น Image Consultant นะบีรู้สึกตังหงิดตังหงิดกับสองสีนี้มากๆเลยเวลาตัวเองใส่แล้วก็เวลาเห็นคนอื่นใส่ด้วยนะคะ โดยเฉพาะถ้าเป็นสาวที่ผิวสีน้ำผึ้งและเป็นผิวโทนร้อนด้วยนะ สีแรกเลยนะคะที่ใส่แล้วมันทำให้ดูแปลกดูหน้าหมองๆไม่ส่งเสริมภาพลักษณ์เราอะไม่ได้ทำให้เราดูสวยขึ้นแต่ทำให้เรายิ่งดูดำยิ่งดูคล้ำยิ่งดูหมองไปกว่าเดิมอีกนั่นก็คือสีชมพูบานเย็นค่ะไม่ว่าจะเป็นสีเสื้อผ้าหรือเป็นสีลิปสติกเป็นสีอายแชโดว์สีแก้มนะถ้าเกิดว่าเราแต่งตัวแต่งหน้าไปในโทนชมพูบานเย็นทาลิปสติกสีชมพูบานเย็นหรือเป็นชมพูอมม่วงหน้าเราจะดูหมองดูแปลกทันทีค่ะกลายเป็นคนที่เหมือนแต่งตัวไม่เป็นแต่งหน้าไม่เป็นไปซะงั้นนะคะ ให้เลี่ยงสีชมพูบานเย็นแล้วลองเปลี่ยนเป็นสีชมพูอมส้มชมพูพีชหรือสีน้ำตาลอมส้มถ้าเกิดว่าเปลี่ยนสีแล้วหน้าคุณดูดีขึ้นดู bright ดูมีออร่าดูไม่หมองไม่แก่เหมือนสีชมพูบานเย็นนะแปลว่าคุณเป็นผิวโทนร้อนค่ะ และสีที่สองนะที่สาวไทยใส่แล้วมักจะไม่รอดนะคะนั่นก็คือสีน้ำเงินค่ะเพราะสีน้ำเงินหรือสีฟ้าเนี่ยเป็นสีโทนเย็นค่ะผู้หญิงผิวสีน้ำผึ้งผิวสองสีที่เป็นผิวโทนร้อนไปใส่สูทใส่ blazer ใส่เดรสยาวที่เป็นสีน้ำเงินหรือใส่ผ้าไทยที่เป็นสีน้ำเงินนะคะสังเกตดูว่าจะดูแปลกมันดูไม่เข้ากันนะดูไม่ค่อยแพงขึ้นมาทันทีถ่ายรูปออกมาแล้วไม่สวยด้วยนะคะซึ่งบางงานเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆนะมีโอกาสได้ไปร่วมงานในงานสำคัญสำคัญงานใหญ่ๆสถานที่สวยๆอุตส่าห์แต่งตัวสวยๆไปนะคะพอเลือกสีผิดอะชีวิตเปลี่ยนเลยลองดูว่าถ้าเกิดใส่สีน้ำเงินแล้วดูแปลกดูหมองดูแก่ทุกครั้งอะค่ะให้สันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่าคุณเป็นคนผิวโทนร้อนค่ะอยากจะแต่งตัวแล้วอ่ะดูไม่แปลกดูไม่แก่ดูไม่ป่วย <laughs> ดูไม่หมองนะคะหาสีที่เหมาะสมกับตัวคุณนะคะแล้วคุณจะแต่งตัวได้ง่ายขึ้นมากเลยค่ะ